สวัสดีครับก็พบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของคีมตัดขาเฟรตนะครับไปกันเลยครับผมก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันก่อนว่าคีมตัดขาเฟรตคืออะไรนะฮะแล้วทำไมเราต้องตัดขาเฟรตด้วยนะครับคีมตัดขาเฟรตก็อย่างที่ชื่อมันบอกนะครับก็คือมันใช้สำหรับไว้ตัดขาเฟรตนะครับเหตุผลที่ต้องตัดขาเฟรตส่วนใหญ่เลยนะครับก็เป็นเพราะว่าเราเอาเฟรตเนี่ยไปใส่บน fingerboard ที่มันมีการติดตั้ง binding อยู่รอบๆ fingerboard นะครับถ้าเราไม่ตัดขาเฟรตออกเนี่ยมันจะทำให้มันตอกเฟรตเข้าไปในร่องเฟรตไม่ลงนะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องตัดขาเฟรตนะครับนั่นก็คือเพื่อหลบตัว binding รอบๆนั่นเองอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความสวยงามนะครับบางคนเนี่ยก็จะไม่ชอบให้ขอบ fingerboard เนี่ยมันเห็นขาเฟรตแลบออกมาเป็นสีเงินๆนะครับบางคนชอบที่จะให้มันดำสนิทไปเลยนะครับเป็นเนื้อเดียวกันทั้ง fingerboard นะครับโดยการที่ตัดขาเฟรตหลบให้มันเว้าไปนิดนึงแล้วก็ทำการอุดนะครับบริเวณด้านข้างของ fingerboard นะครับด้วยวัสดุอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะทำให้มันเรียบเนียนแล้วก็สวยนะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับของการเก็บงานที่จะทำให้มันดูสม่ำเสมอและก็ดูดีนะครับ เครื่องมือที่ใช้ตัดขาเฟรตนะครับในปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยส่วนใหญ่การทำงานที่เป็นงานระดับมืออาชีพจริงๆเนี่ย มันน่าจะไม่มีทางอื่นนะฮะที่จะทำการตัดขาเฟรตได้นอกจากใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ Special Tool ต่างๆซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีผู้ผลิตหลายหลายเจ้าหลายบริษัทนะฮะที่ทำกันออกมานะครับ มีตั้งแต่เป็นคีมตัดนะครับแล้วก็ไปจนถึงเป็น jig นะฮะ jig ที่ใช้จับเฟรตแล้วก็ใช้พวกตะไบพวกอะไรพวกนี้ พยายามตัด ตะไบตัวขาเฟรตให้มันหายไปนะครับจุดมุ่งหมายนั่นก็คือทำให้งานมันออกมาได้เนียนแล้วก็ทำให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ถามว่าแนวทางอื่นถ้าเกิดเราไม่ใช้คีมตัวนี้เนี่ยในการตัดขาเฟรตเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับวิธีการที่ผมเคยลองใช้และง่ายที่สุดก็คือใช้ในเรื่องของ Dremel นะครับติดกระดาษทรายเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการเจียนะฮะเริ่มต้นเจียแบบบ้านๆง่ายๆเนี่ยนะครับเราก็ลุยเจียไปเลยนะครับก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันเสียเวลานะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้สมมติว่าเฟรตเนี่ยเรามีอยู่22เฟรตถูกไหมครับเราต้องทำทั้งหมด2ด้านเพราะฉะนั้นก็22คูณ2เป็น44ผมตีให้ง่ายๆนะฮะเป็น40พอนะครับสมมุติว่าเราต้องนั่งเจียอย่างเงี้ยข้างละ3นาทีนะฮะ40คูณ3เป็น120นาทีนั่นคือเราต้องใช้เวลา2ชั่วโมงเฉพาะการตัดขาเฟรตอย่างเดียวนะครับต้องนั่งทำเวลา2ชั่วโมงอันนี้คือเราไม่พักเลยนะฮะใช้เวลาถึง2ชั่วโมงเลยเฉพาะการตัดขาเฟรตเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคถ้าเราทำไม่ได้ทำเป็นอาชีพทำแค่ตัว2ตัววิธีการแบบนี้มันก็ใช้ได้แต่ถ้าเราเริ่มรับงานจริงจังนะครับรับงานเป็นจำนวนมากเนี่ยการจะเสียเวลาแบบนั้นเนี่ยมัน ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลงทุนกับ Special Tools ดีๆไปเลยก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็อย่างวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่เป็นคีมตัดขาเฟรตนะครับยี่ห้อ Hosco นะครับซึ่ง Hosco เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ผลิตในเรื่องของเครื่องมือซ่อมสร้างกีตาร์เครื่องมือเฉพาะทางเนี่ยจากญี่ปุ่นนะซึ่งตรงนี้มีคุณภาพสูงมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะฮะก็งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะใช้งานกันยังไงนะครับนี่คือตัวคีมตัดขาเฟรตนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดอื่นเนี่ยเรามาดูวิธีการใช้งานก่อนเลยดีกว่าว่าใช้งานยังไงนะครับโอเคอันนี้ผมก็เตรียมเฟรตมาให้เรียบร้อยแล้วในเรื่องของการใช้งานเนี่ยตัวคีมตัวนี้จะแบ่งเป็น อีก2แบบนะครับก็คือ สำหรับเฟด M นะครับกับเฟด S นะฮะมันจะเขียนอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเขียนว่า Hosco M นะครับอันนี้ก็คือเฟด M กับเฟด S แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะเขียนว่า J นะฮะก็คือ Hosco ก็จะเป็นเฟด J กับเฟด L นะครับซึ่งก็คือแบ่งตามขนาดเฟดนั่นแหละ พูดง่ายๆถ้าเกิดว่าต้องการจะตัดให้ครอบคลุมนะครับตั้งแต่เฟดเล็กถึงเฟดใหญ่เลยก็จะต้องมีคีมตัวนี้ทั้งหมด2อันนะครับผมถึงจะตัดได้ โอเค ทีนี้ผมมีเทคนิคอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของการตัดขาเฟดนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูขาเฟดที่ผมเตรียมไว้ให้ตรงนี้กันก่อนนะครับ อันนี้ผมลองทำตัวอย่างเทียบมานะครับระหว่างการใช้คีมตัดเฟดธรรมดากับคีมตัด เฟดที่ ออกแบบมาสำหรับตัดเฟดโดยเฉพาะนะฮะจะเห็นว่าตัว คีมที่เป็นคีมธรรมดาเนี่ยตัวนี้มันจะมีคมๆแหลมๆออกมานะครับเวลาเราใช้คีมธรรมดาตัดนะครับ แล้วก็ตัวของขาเฟดเนี่ยมันก็จะเบี้ยวๆนิดนึงด้วยนะครับบางทีเนี่ยมันเวลามันใส่เข้าไปในตัว คีมตัดขาเฟดเนี่ยบางทีมันใส่ไม่เข้าเนื่องจากมันบิดแล้วมันมีเขาเรียกอะไรเป็นครีบนะฮะออกมานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้คีมที่ออกแบบมาสำหรับตัดเฟดโดยเฉพาะอย่างที่ทางร้านสยามลูเทียจำหน่ายอยู่เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าการตัดเนี่ยมันจะตัดได้คมสม่ำเสมอแล้วก็จะมีครีบที่ออกมาค่อนข้างน้อยนะเดี๋ยวลองดูใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ พอมันตัดออกมาแล้วครีบคมอะไรเนี่ยมันน้อยปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะสอดเข้าไปในตัวของคีมตัดขาได้อย่างง่ายนะฮะแล้วก็ตัดได้อย่างง่ายเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดขากันเลยครับผมวิธีการนะฮะก็ให้เอาโลโก้นะครับ โลโก้ Hosco เนี่ยเข้าหาตัวแบบนี้นะฮะ หันเข้าหาตัวเรานะครับแล้วก็สอดเฟรตเข้าจากด้านซ้ายนะครับ ไม่สามารถที่จะสอดด้านขวาได้นะถ้าใครสมมุติว่าใครถนัดมือซ้ายเนี่ยจะถือคีมด้วยมือซ้ายแล้วสอดเฟรตเข้าที่ด้านขวาเนี่ยอันนี้เขาต้องบอกว่าไม่ได้เพราะว่าใบของเขาเนี่ยเขาจะเป็นใบลักษณะที่เอียงนะครับโดยมันจะเริ่มกินจากด้านซ้ายก่อนเพราะนั้นเนี่ยเราต้อง สอดเฟรตเข้าจากด้านซ้ายด้านเดียวนะครับโอเควิธีการก็คือ เดี๋ยวเราจะเริ่มสอดเฟรตเข้าไปเลยนะครับ สอดเฟรตเข้าไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็เล็งนะครับ วิธีการเล็งก็คือให้มองเข้าไปทางนี้นะมอง ทางด้านบนเนี่ยลงมาเราก็จะเห็นว่าตัวเฟรตเนี่ยมันล้ำเข้าไปในใบมีดมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมเล็งนิดนึงนะฮะโอเคพอเราได้ระยะที่เราต้องการแล้วนะฮะเราก็ค่อยๆกดนะครับตัวของ คีมตัด นะเอาออกแรงนิดนึงนะครับโอเค เรียบร้อยนะฮะตรงนี้ก็คือมันจะตัดขาเฟรตเรียบร้อยออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะฮะ ถ้ามองไม่ชัดยังไงเดี๋ยวผมเสริมรูปให้ทีหลังนะครับผม ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันทำงานได้เร็วมากๆเลยนะครับใช้เวลาแค่นิดเดียวเองในการตัดนะเดี๋ยวผมลองตัดให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เนี่ยฮะเร็วมากนะครับประมาณ2หรือ3วินาทีเราก็จะได้ ขาเฟรตที่ถูกตัดแล้ว1ขานะครับ นี่นะฮะเร็วว่องไวนะครับ ง่ายดายมากๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ4อันนะครับผม ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือถ้าเกิดมันยังมีครีบหรือมีอะไรหลงเหลืออยู่ก็เอาตะไบนะครับหรือว่าเอากระดาษทรายเนี่ยแปะไว้บน แท่งอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็ไปฝนเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับก็จะได้แล้วนะครับสำหรับ การตัดขาเฟรตที่เรียบร้อยแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมมาแนะนำส่วนประกอบนะครับผม ในส่วนประกอบแรกของคีมเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของใบมีดนะครับอันนี้คือใบมีดนะครับเวลาเราบีบเนี่ยใบมีดตัวนี้มันจะวิ่งลงนะครับเนี่ยจะเห็นนะว่าใบมีดจะวิ่งลง แล้วก็จะมีส่วน ที่สำคัญก็จะเป็นส่วนตรงเพลทด้านหลังนี้นะครับเพลทด้านหลังนี่มันมีทำหน้าที่มันทำหน้าที่ในเรื่องของการปรับระยะนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราตัดขาเฟรตเนี่ยแล้วเราพบว่า ตัวของ เฟรตจริงๆเนี่ยมันโดนใบมีดเนี่ยปาดเข้าไปด้วยนะครับ ให้เราทำการถอยนะฮะคลายน็อต4ตัวตรงนี้นะครับ ถอยออกมาเล็กน้อยนะฮะจนกว่ามันจะเลิกกินตัวของ เฟรตนะครับเมื่อมันชิดมากเกินไปนะพูดง่ายๆให้คลายตัวนี้ออกมาสักนิดหน่อยนะครับมันก็จะทำให้ปัญหามันหมดไปนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของจุดหมุนนะครับ4จุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทางคู่มือเนี่ยการใช้งานเนี่ยเขาแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มหลวมเนี่ยก็ให้เอาตัว ประแจหกเหลี่ยมไขเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราใช้งานอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อาจจะมีการคลายตัวอะไรออกมาบ้างนะฮะให้เราก็ขันย้ำเข้าไปนะครับ ก็จะจบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว คีมตัดขาเฟรตนะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ